ประสบการณ์การโดนโกงจากมิจฉาชีพจะเป็นยังไง แล้วแมวเหมียวเสียตังค์เท่าไหร่ ติดตามฟังกันได้นะคะ แต่ขอให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่อง YouTube ของแมวเหมียวแสนสวยกันด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แมวเหมียวก็มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เป็นการแชร์ประสบการณ์ที่เจ็บปวดแล้วก็เจ็บใจของแมวเหมียวนะคะ ก็คือแมวเหมียวถูกมิจฉาชีพหลอกลวงว่าเป็นคนที่รู้จัก แล้วก็โกงเงินของแมวเหมียวไปนะคะ เหตุก็เกิดที่ทำงานของแมวเหมียวนั่นเองนะคะ ซึ่งเกิดเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็คือแมวเหมียวนะคะ จะต้องค้างคืนอยู่ที่ทำงานนะคะ เนื่องจากว่าวันรุ่งขึ้นนะคะ แมวเหมียวจะต้องออกเดินทางไปต่างจังหวัดกับน้องๆที่ทำงานนะคะ ในวันนั้นนะคะ แมวเหมียวก็เข้านอนประมาณ2 ทุ่มนะคะบังเอิญว่านะคะ เพื่อนๆก็มีเสียงโทรศัพท์เข้ามานะคะ แมวเหมียวก็ปัดโทรศัพท์ฟังดูนะคะว่าใครโทรมานะคะ แต่ว่าเบอร์ที่โทรมานั้น เป็นเบอร์ที่แมวเหมียวไม่รู้จักเลยนะคะ เพราะว่าแมวเหมียวไม่ได้เมมเบอร์นั้นเอาไว้ในเครื่องว่าเป็นของใครแมวเหมียวก็สองจิตสองใจนะคะใจหนึ่งแมวเหมียวก็คิดว่าไม่อยากรับ เพราะว่าเป็นเบอร์ที่แมวเหมียวไม่รู้จัก อีกใจหนึ่งแมวเหมียวก็คิดว่า ถ้าเราไม่รับแล้วถ้าเขามีเรื่องฉุกเฉิน หรือมีเรื่องจะปรึกษาเราเราจะทำยังไงนะคะ แมวเหมียวก็เลยตัดสินใจรับนะคะ สวัสดีค่ะ แมวเหมียวค่ะ สวัสดีครับ พี่แมวเหมียว ใครคะ ผมบีครับ เอ บีไหนอะคะอ๋อพี่แมวเหมียวจำผมไม่ได้แล้ว อะไรกันเนี่ยทำไมลืมกันได้ล่ะฮะจำน้องจำนุ่งกันไม่ได้แล้วเนี่ย พี่แมวเหมียวเนี่ยยังไงเนี่ยอ๋อบีเองเหรออ้าวพี่ก็นึกว่าใครก็เห็นเบอร์มันแปลกๆเนาะพี่ก็ไม่ค่อยอยากรับหรอกตอนแรกอะอ้าวแล้วมีอะไรให้รับใช้แล้ววันนี้ไม่มีอะครับ พี่แมวเหมียว แต่ที่ผมโทรมาหาพี่แมวเหมียวเนี่ย เพราะว่าผมอยากจะบอกว่าผมมาเปลี่ยนเบอร์ใหม่ โอ้ว่าแล้วอะสิว่าทำไมเบอร์มันแปลกๆ อ้าวแล้วทำไมเปลี่ยนเบอร์ใหม่อะโอ้เป็นเบอร์มงคลครับพี่แมวเหมียวอ๋อเหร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 อเออพี่แมวเหมียวครับ พี่แมวเหมียวช่วยเมมเบอร์ผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ add ไลน์ไว้ด้วยนะครับพี่ เดี๋ยวผมติดต่อพี่มาใหม่นะครับพี่นะ เอาได้ได้ได้ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ ครับครับพี่งั้นผมไม่รบกวนพี่แล้วกันนะพอวันรุ่งขึ้นนะคะ แมวเหมียวก็ทำภารกิจเสร็จ แมวเหมียวก็เช็คโทรศัพท์ดู ก็เจอ missed call ของบีเขาอะนะคะ แมวเหมียวก็เลยโทรกลับไปนะคะ ว่าไงบี มีอะไรให้รับใช้ โอ้ยพี่แมวเหมียว มีแน่นอนเลยครับวันเนี้ยเอ้ามีอะไรล่ะ คืออย่างนี้ครับพี่ ผมมาออกมาข้างนอก ออกมาร้านเฟอร์นิเจอร์ จะซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าสำนักงานนะครับพี่ แต่ว่าผมมีเงินไม่พอ ร้านเฟอร์นิเจอร์เขาก็เลยไม่ให้เอาของออกครับพี่ เอ๊บี แต่ที่พี่เคยซื้ออะร้านเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่เขาก็จะไปส่งให้เราที่สำนักงาน แล้วเขาก็ไปเก็บเงินปลายทางนะบี ร้านนี้เขาไม่ทำอย่างนั้นครับพี่แมวเหมียวเผอิญว่าผมอะไม่ได้ซื้อในจังหวัดที่ผมอยู่ครับพี่ ผมซื้อต่างจังหวัดนะครับ อ้าวเหรอ แล้วยังไงอะพี่แมวเหมียวมีตังค์ให้ผมยืมมั่งไหมครับพี่ คือเงินผมไม่พออะฮะ เอ๊ะเหรอบี เท่าไหร่อ่ะ7,000ครับพี่แมวเหมียว พี่มีไม่ถึงอ่ะ แล้วพี่แมวเหมียวมีเท่าไหร่อ่ะครับพี่ พี่มีในบัญชีมีอยู่3,000เองอ่ะบี3,000ผมก็เอาครับพี่ แล้วจะให้พี่โอนไปทางไหนอ่ะ เดี๋ยวเราคุยกันทางไลน์ดีกว่าครับพี่ เดี๋ยวผมจะส่งหมายเลขบัญชีไปในทางไลน์เดี๋ยวบี คือบียืมพี่ไปแล้วอ่ะ แล้วบีจะคืนพี่ตอนไหนอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวบ่ายโมงเนี่ย ผมคืนเลยพี่ ผมกลับไปสำนักงานเนี่ย ผมโอนคืนพี่เลย พี่แมวเหมียวไว้ใจผมได้ หลังจากนั้นนะคะ แมวเหมียวก็วางสายโทรศัพท์จากบี แล้วก็ไปคุยทางไลน์นะคะ นี่คือบัญชีที่จะต้องโอนเงินให้ผม อ้าวบี ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อบีเลย บัญชีนี้เป็นบัญชีของร้านเฟอร์นิเจอร์ครับพี่แมวเหมียว ถ้าพี่แมวเหมียวโอนแล้ว รบกวนส่งสลิปมาในไลน์นี้ด้วยนะครับ จากนั้นนะคะ แมวเหมียวก็โอนไปตามบัญชีที่บีเขาให้มานะคะ แล้วแมวเหมียวก็ส่งสลิปไปให้บีนะคะ แล้วก็คุยกับบีว่า พี่โอนไปให้เรียบร้อยแล้วนะ ขอบใจมากพี่แมวเหมียว นี่คือบัญชีของแมวเหมียว ครับครับ เดี๋ยวผมโอนให้ครับ จากนั้นนะคะ แมวเหมียวก็หยุดติดต่อกับบี แล้วก็ไปทำภารกิจของแมวเหมียวต่อนะคะ ประมาณไม่เกิน 5 นาทีนะคะ บีก็โทรกลับมา เอ้าว่าไงบี ครับพี่แมวเหมียว คือผมมีเรื่องรบกวนอีกครับ ว่าไงจ๊ะ คือเงินมันไม่พอครับพี่ เขาไม่ให้ของออกอะครับ พี่แมวเหมียวพอมีเงินให้ผมยืมอีกไหมครับ ก็อย่างที่พี่บอกบีไปนั่นล่ะพี่ไม่มีแล้ว หมดแล้วนะแล้วพี่แมวเหมียวพอยืมคนอื่นมาให้ผมได้ไหมครับ พี่ไม่รู้จะยืมใครแล้วอ่ะบีโอเคครับพี่แค่นี้นะครับ แล้วแมวเหมียวนะคะก็วางสายจากบีไปรอประมาณบ่ายโมงแมวเหมียวก็โทรกลับไปหาบีบีก็ไม่รับสาย ไลน์ไป ก็ไม่อ่านโทรไลน์ไปก็ไม่รับนะคะพอวันรุ่งขึ้นนะคะแมวเหมียวก็เล่าให้น้องที่ทำงานฟังนะคะน้องที่ทำงานก็พูดกับแมวเหมียวว่าพี่แมวเหมียวหนูไม่คุ้นนะว่าพี่บีอ่ะยืมเงินพี่หนูก็ไม่คุ้นนะว่าพี่เขาจะติดต่อกับพี่โดยตรงส่วนมากอ่ะถ้าเขาจะติดต่อพี่เขาจะติดต่อพี่ที่ทำงาน แมวเหมียวก็คิดนะคะว่าก็จริงนะก็จริงอย่างที่น้องเขาบอกเนาะแมวเหมียวก็เลยเอาเบอร์ของบีที่ให้ไว้ที่ทำงานของแมวเหมียวนะคะ โทรกลับไปหาบีนะคะ ปรากฏว่าบีตัวจริงเนี่ยงงมากนะคะยืนยันกับแมวเหมียวเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าอย่างหนึ่งก็คือ เขาไม่เคยติดต่อแมวเหมียวโดยตรงก็จริงนะคะแล้วเขาก็ไม่เคยยืมเงินใครแมวเหมียวก็เริ่มรู้แล้วนะคะว่าแมวเหมียวโดนมิจฉาชีพแฝงตัวเป็นคนที่แมวเหมียวรู้จักเป็นอย่างดีและเคยทำงานร่วมกันนะคะก็เลยรู้ว่าแมวเหมียวถูกหลอกโดยมิจฉาชีพแฝงตัวมาเป็นบีอย่างแน่นอนนะคะแมวเหมียวก็เลย ไปแจ้งความแล้วก็บันทึกประจำวันไว้นะคะ ที่แมวเหมียวมาเล่านะคะ แมวเหมียวก็อยากมาแชร์ประสบการณ์การถูกโกงจากมิจฉาชีพให้กับทุกๆคนฟังนะคะ เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับทุกคนนะคะว่าก่อนที่จะโอนเงินให้ใครหรือก่อนจะทำธุรกรรมให้ใครนั้นจะต้องเช็คก่อนว่าเป็นคนคนนั้นหรือเปล่านะคะแล้วแมวเหมียวก็อยากให้ทุกคนนะคะมีสติ ทุกคนก็จะไม่หมดสตังค์นะคะ